พยายามอะไรด้วย เอาว่าเฉพาะที่ปปช สอบสวนผมมานี่ก็ เกือบสิบปีนะ นานมาก ชื่อเสียงก็ปลดปี้หมดนะครับ ผมก็เป็นคนที่เคลื่อนไหวต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย แต่ว่าพอมาถูกข้อหาทุจริตคอร์รัปชันตัวเองก็เสียหาย เสียความรู้สึกสำหรับพี่น้องประชาชนที่ร่วมต่อสู้กันมา ผมก็ถือโอกาสกราบเรียนว่า ผมมั่นใจ ในข้อเท็จจริง ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เพราะงั้นโอกาสนี้ก็จะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงกัน ในศาลสูงสุดของประเทศ
กระบวนการไต่สวนของปปชควรจะมีอะไรกับแก้ไขไหมครับ
โทษนะครับว่าไงนะฮะ
กระบวนการการไต่สวนข้อเท็จจริงของในชั้นปปชครับผม ทำให้ท่านท่านต้องมีภาระในคดีครั้งนี้ครับ
ผมคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของปปชในขณะนี้นะครับเพราะว่า เป็น ผู้ต่อสู้กันในคดีแล้วนี่ คือคดีนี้เนี่ยปปชสอบสวนเสร็จ ประกาศ ว่าจะดำเนินคดีกับผมนั่น น่าจะสองปีแล้วนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าผมได้ทราบข่าวนะฮะปรากฏว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็เห็นว่าข้อเท็จจริงอย่างนี้ไม่น่าจะดำเนินคดีผมได้
มีข้อไม่สมบูรณ์
เพราะงั้นกรรมการ ที่เป็น ฝ่ายสำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็ไม่เห็นด้วย มัน จริงๆเห็นว่าคดีวันนี้เนี่ยปปชเป็นคน นี่ก็เป็นเรื่องที่ ทราบกัน เพราะงั้นผมก็ไปไม่ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรปปชการทำงานก็ ก็จะดูว่า เวลา ถึงขั้นตอนที่เขานำพยานหลักฐานมาแสดงต่อศาลเนี่ย แล้วเปรียบเทียบกับ พยานหลักฐานที่ผมมีในมือเป็น
อย่างตอนนี้เองเรามีข้อแก้